กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ และก็อย่าลืมฝากเพจแรปเปอร์การเกษตรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเฮานะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องออกมาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ หลังจากสีข้าวสีน้ำแล้วนะครับ บรรยากาศตอนบ่ายแก่ๆนะครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ข้าว CP16 นะครับ อายุก็ประมาณ 20 กว่ามื้อแล้วนะครับ 20 กว่ามื้อละ กะมาน้ำบ่บกจักเทื่อครับ เล่นบักเป่งน้ำออกเลยนะครับ พี่น้องนี่ นี่คือเป่งออกเลยนะครับ มีผมเป็นบ้าคนเดียว มีแต่คนว่าผมเป็นบ้านะครับ น้ำบ่อึดบ่อยากไปหยังค่อยเป่งถิ่มนี่ครับ อันนี้คือเป่งลงคลองเลยนะครับ นี่นะครับ มีแปลงนาผมแปลงเดียวนะครับ ที่เป่งน้ำถิ่มนะครับ แต่ละคนกักน้ำไว้บ่ต้องพูดถึงนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ ว่าเป็นหยังเหตุผลค่อยเป่งน้ำนะครับ ก็คือมีหลายปัจจัยนะครับ ก็คือเฮ็ดนาแบบบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมีแต่กักน้ำนะครับ ผมเล่นเป่งออกเลยนะครับ เฮ็ดนาก็มีแต่คนมาว่าผมเป็นบ้านะครับ น้ำมีก็เป่งออกนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ เป่งออกทุกแปลงนะครับ นาพื้นที่กะทั้งเบิดกะ 8 ไร่ เป่งนะครับ เพราะว่าปล่อยให้น้ำแห้งคือสิบ่แห้งนะครับ เพราะว่าเพิ่นเติมน้ำใส่ตลอดนะครับ แปลงข้างๆก็เติมน้ำใส่ตลอด ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เป่งน้ำถิ่มนะครับ แม่บ้านก็ว่าผมเป็นบ้า แม่เฒ่าก็ว่าผมเป็นบ้านะครับ บ้าก็บ้านะครับ บ้าเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นนี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแปลงข้าว CP16 นะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวอายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ 10 ถึง 130 มื้อนะครับ นี่เห็นบ่ครับ เป่งน้ำออก อันนี้แปลงข้างๆ พี่น้อง บ่ได้เป่งน้ำออกนะครับ นี่คือเพิ่นเติมน้ำให้เต็มตลอดนะครับ อันนี้เป็นข้าวสันป่าตอง 1 นะครับ แปลงนี้นะครับ หว่านก่อนผม 1 อาทิตย์นะครับ นี่ไปนี่ เป็นสามแปลงนี่หว่านก่อนผม 1 อาทิตย์ เพิ่นใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ พื้นที่ 6 ไร่ใส่ 4 กระสอบนะครับ ของผมพื้นที่ 8 ไร่นะครับ ใส่อยู่ที่ 1 กระสอบครึ่งนะครับ <laughs> แตกต่างกันขนาดเลยการใส่ปุ๋ย แต่ว่าเริ่มมีอาการแล้วครับ ที่ใส่ปุ๋ยหลายเริ่มมีอาการแล้ว คือหนอนกอเริ่มลงแล้วพี่น้อง เพราะใบมันกองนะครับ ของผมยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ เพราะว่าได้ใส่ บัดนี้ก็เลยถิ่มน้ำเลยนะครับ ตอนนี้คือถิ่มน้ำ คันนามีน้ำก็สิเกิดโรค เกิดแมลงนะครับ เกิดหนอนกอเนี่ย เกิดเชื้อราเนี่ยนะครับ น้ำหลายนะครับ ตอนนี้เฮาก็คือ ผมก็คือนี่ครับ เป่งน้ำถิ่มเลยนะครับ จังว่าเพิ่นก็ว่าผมเป็นบ้านี่ เป็นบ้านี่ครับ อันนี้ก็โดนแล้วนี่ เห็นว่าพี่น้อง อันนี้ก็ถืกแล้วนี่ เป็นโรคแล้วครับ นี่ครับ หว่านปุ๋ยสองรอบนี่ เป็นโรคครับ ใส่แต่ยูเรียล้วนๆ นะครับ ใบไหม้ไปเบิดแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มเป็นโรค ผมก็เลยย้านมันเป็นโรค ผมก็เลยต้องตัดสินใจนะครับ เป่งน้ำถิ่มนะครับ อันนี้เป็นข้าว CP16 นะครับ แปลงข้างๆ นี่เป็นสันป่าตอง 1 พี่น้อง นี่ครับ หนอนกอลงจังใดวะตินี่ พี่น้อง เริ่มลงแล้วเห็นบ่นี่ นี่ หนอนกอเริ่มกิน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องมันกินหลายๆ นะครับ อันนี้แปลงของผมก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือถิ่มน้ำแล้วบัดนี้พี่น้อง สาเหตุถิ่มน้ำก็คือ หนึ่ง ข้าวเฮาสิได้แตกกอดีๆ นะครับ แตกกอขยายกอออกดีๆ นะครับ สองก็คือป้องกันนะครับโรคแมลงนะครับ หนอนนี่บ่มักแน่นอนนะครับ มันบ่มีน้ำ อากาศก็ร้อนก็สิเฮ็ดให้ข้าวเฮาก็สิยังหาอาหารนะครับ นี่ครับ อันนี้แปลงนาผม อันนี้แปลงข้างๆ นี่เป็นของลุงนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ นี่หนอนกอลง เห็นบ่นี่ พี่น้อง หนอนกอลงหลายแล้วครับ นี่ ยังบ่ได้มาฉีดป้องกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นหว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยหลายนะครับ ตอนนี้หนอนกอเริ่มลง เห็นบ่ครับ ตรงกลางนี่ลงไปหลายแล้ว อันนี้ยังบ่มีอยู่นะครับ ยังเขียวดีอยู่นะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็สิได้มาฉีดอยู่นะครับ ผมย่านมันแปลงติดกันนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ นี่ คือหนอนกอลงแล้วนี่ เห็นบ่นี่ หนอนกอลงแล้วนะครับ ก็สิได้มาฉีดป้องกันนะครับ คือกันนะครับ ผมก็สิใส่สารคอแลนนะครับ มาฉีดนะครับ คอแลนทารินีโพนะครับ มาฉีดนะครับ มาฉีดนะครับ เพื่อป้องกันหนอนกอ นะครับผมแล้วก็คุ้มได้โดนนะครับ เพราะว่านี่แปลงข้างๆเริ่มมีหนอนกอแล้วพี่น้องพี่ หมองนี่เริ่มกินหลายแล้วเห็นว่านี่ เริ่มกินนักแล้วนะครับ เพราะว่ามันงามโพดครับมันงามหลายก็ หนอนกอก็ลงนะครับ มันมักนะครับ เขาใบกอง แล้วก็น้ำเต็มตลอดพุ่นพี่น้อง น้ำไม่ต้องพูดถึงของผมนี่ อีก 2-3 มื้อก็คือน่าจะแห้งเบิดนะครับ เพราะว่าเปิดถิ่มเลยนะครับ เปิดถิ่มไว้เลยนะครับ เพราะว่า มัน ย่านมันเกิดโรคนะครับ เกิดหนอนก่อถามว่าเขาแตกก่อดีบ่แตกก่อดีนะครับถ้าแรกก็นึกว่ามันสิบ่แตกก่อนะครับสำหรับเขา CP16 กะแตกก่อดีอยู่นะครับ พี่น้องตอนนี้ก็ เขาได้ก็ เกือบเดือนนึงแล้วนะครับ เช้าก็มือแล้วพี่น้องก็ถือว่า แตกก่อดีอยู่นะครับ เขียวอุดมสมบูรณ์ดีอยู่นะครับกะ สีทิมน้ำนะครับ แล้วก็สีทาวานรับทองเลย จบเลยอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้ก็แปลงข้างๆนี่ ของลุงนี่ก็สิได้ มาฉีดพุ่นตรงกลางกินเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งแล้วครับพุ่น นอนก่อลงละพี่น้องพี่ เห็นบ่ นี่ เริ่มลงทำความเสียหายแล้วครับ นอนก่อเริ่มลงแล้ว อันนี้ของผมก็ย่านอยู่เด้ออยู่ใกล้กันนี่ สิได้ มาฉีด ป้องกันไว้ก่อนนะครับนี่ครับ ย่านอยู่ นะครับลงนี่ลงหลายแล้วครับนี่ ทั้งเทิงนี่แห้งหลายนะครับพี่น้อง นอนก่อกินไปหลายแล้วครับ วันนี้สิได้ หายามาฉีดระบาดนี่ โอ้ บริการอันนี้เป็นแปลง นานะครับ ทั้งเบิดกะ8 ไร่นะครับ เป็นเขา CP 16นะครับ ตอนนี้ก็ทิมน้ำละ มีแต่ว่าคนว่าผมเป็นบ้ากะสิบ้าตัวเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมือง เพิ่นนะครับ เฮ็ด บ่คืออีหลีครับ เพราะว่าบ่มีไผเฮ็ดคือผม เพราะว่าเพิ่นเห็นผมเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ว่าเป็นบ้าน้ำมีหลายๆไปยังค่อยปล่อยน้ำถิ่มว่าซั่นผมก็ เขาว่าผมเป็นบ้าละผมก็เลยปล่อยน้ำถิ่มนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับ การปล่อยน้ำถิ่มกับการขังน้ำไว้นะครับ ว่า หนอน หรือศัตรูพืชหรือศัตรูแมลงนี่มันแมลงนี่มันสิมากินของผู้ใดถามว่าเบิ่งพี่น้อง นี่อันนี้เริ่มกินหลายแล้วพี่น้องคันว่ามาฉีดนี่ก็ น่าสิลุกล้ำไปหลายอยู่นะครับ อันนี้ก็ ยัง เขียวดีอยู่พี่น้องนี่ครับ ปุ่นไปฮอดปุ่น ของผม CP16 นี่ครับ ถามว่าเขียวยังไงนี่ครับ เขียวใบตั้งเลยนะครับนี่ครับ บ่เขียวใบกองนะครับนี่ครับ นี่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ถ้ามาเบิ่งผลผลิตนะครับ จักสิได้ส่ำใดนะครับ น้ำก็เริ่มสิแห้งละ เป่งออกมื้อเช้านี้นะครับผม มื้อเช้านี้มาเป่งออกน้ำหลายนะครับ เพราะว่าแปลงข้างๆ เพิ่นเอาน้ำลงหลายนะครับ มันก็ซึมมา เลยต้องได้เปิดเลยนะครับ เปิดปล่อยถิ่มเลย สรุปคือปล่อยถิ่มแล้วนะครับ นี่ครับ ใบข้าวก็คลุมหน้าดินแล้วครับ ก็คือสิบ่มีดอกนะครับ หญ้าก็ได้ เพราะว่าบริหารจัดการดีนะครับ สำหรับหญ้านะครับ ฉีดตั้งแต่หว่านข้าวได้มื้อหนึ่งสองมื้อนะครับ ก็คือฉีดสารเพทิลาคลอร์นะครับ ผสมกับพีน็อกซูแลมนะครับผม ฉีดแล้วก็ถือว่าบ่น่าสิมีหญ้าแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ว่าต้องระวังนะครับ หนอนก่อ บัดนี้พี่น้อง หนอนก่อเริ่มมาแล้วนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สิได้ไปเบิ่งสำรวจอีกนาอีกสองแปลงอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ